วันนี้เราจะมาวาดไททันคอกแมน ร่างอัปเกรดกันนี่เองนะครับ ซึ่งผมเห็นว่า มาใหม่แล้วนะครับ ซึ่งน่าสนใจมาก ซึ่งเขาพบดาบมาด้วยนะครับ แล้วผมจะวาดดาบ แล้วเขาแล้วก็อัปเกรดขา ผมไม่รู้ว่าเขาอัปเกรดไปเพื่ออะไรตรงขา นั้นไม่เป็นการเสียเวลาแล้วเราไปวาดกันดีกว่า บลา ทุกคนก็คงรู้อยู่แล้วว่ารอบนี้ผมจะวาดเอาจริงนี่เอง เพราะผมวาดผิด แล้ว ยังว่าผมอะ มือถือผมตกนะครับ ไม่เป็นไรนะครับมันเป็นแค่เรื่องปกตินี่ <sighs> ผมสงสัยว่าทำไมมือถือผมตก หรือว่ามันไม่ได้ เราไปวาดต่อกันเลยดีกว่า ทุกคนก็ไม่ต้องจับดินสอตามผมก็ได้นะครับ เพราะผมจับผิดอยู่แล้ว แล้วคนอังกฤษผมไม่รู้ว่ามันต้องแปลยังไง ผมที่จริงผมแปล ภาษาอื่นไม่ได้หรอครับ อันนี้ต้องขออภัยด้วยนะครับสำหรับ คือคนที่เป็นคนอังกฤษนะครับ ผมต้องขออภัยด้วยนะครับ เพราะว่าหัวเล็กว่ะ เพราะว่าหัวมันเล็กเกินอ่ะ ผมอยากหัวใหญ่ๆหน่อย
อืม แต่เป็นที่อะไรใช่ไหม
เริ่มจากเลขหนึ่ง เลขสอง เลขสาม แล้วก็ เลขสี่ แล้วก็ห้า หก เจ็ด แปด แปด เก้า สิบ สิบ เอ็ด สิบสอง นี่ครับ แล้วว่า แล้วผมคิดว่าแขนนั้นมันไม่ได้เล็กขนาดนั้นนะครับ ผมจำได้ มันใหญ่นะครับ แล้วตัวมันก็ได้
อืม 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 อืม
ทุกคนรู้ไหมครับว่าช่วงนี้ผมไม่อยากทำ YouTube อะ แล้วผมก็ต้องทำ ตอนผมต้องทำต่อไปกัน
อืม
เพื่อให้คลิปผมไปถึงหนึ่งหมื่น ซับหรือไม่ก็
อืม
ล้านซับ นี่ครับสุดท้ายก็มาต้องมาต้องทำอันนี้ ถ้าผมจำไม่ได้แล้วนะคะว่าไอ้ตรง ไอ้ตรงแกนกลางของไททันคอกแมนนั้นมาเป็นยังไง จำไม่ได้แล้ว ก็ผมคือก่อน แต่ว่าผมเริ่มไม่สนิท ร่างอัปเกรดมันมีดาบด้วยนะครับ แต่ว่าผมจำไม่ได้แล้ว มันต้องทำยังไงวะ ผมจำได้ว่ามันต้องวาดไงแล้ว ผมจำได้แค่คือมันคล้ายๆเอ่อร่าง ร่างที่ยังโดนโดนลุมกระตืบอยู่นะครับ มันดูคล้ายๆนะครับแต่แตกต่างที่ไอ้ตรงเนี้ยมันอยู่ ใช่เอ้ยอันนั้นอะอ่ะอันนั้นอะ
นายร้อนไหม ร้อนเปล่า
ไม่ได้แล้วขนาดนั้น
เข้าห้องเปิดแอร์ไปไป ไปว่าในห้องไปเปิดแอร์เย็นๆไป
โอเค เดี๋ยวผมขอหยุดเวลาก่อนแป๊บนึง มาแล้วนะครับสำหรับการหยุดเวลาเมื่อกี้ผมหยุดเวลาไปแล้ว ผมผมหยุดเวลาเสร็จแล้วนะครับ แล้วทุกคนรู้จัก Easy Boy ไหมครับ ทุกคนแค่คิดว่าคือบรรยากาศมันเปลี่ยนไป ใช่ครับ ผมไม่อยู่ในห้องนอน วาดห้องนอนเนี่ย แล้วทุกคนอยากอยากถามผมว่า จอแตกไปเนี่ย เมื่อกี้มือถือผมเกือบโดนกระตืบไปแล้วนะครับ แต่ว่าผมต้องไปดูตัวอย่าง แต่เพราะว่าไอ้ตรง ไอ้ตรงตรงเนี้ย ผมจำไม่ได้แล้วว่าว่ามันเป็นยังไง แต่ผมขอหยุดเวลา สักแป๊บ